ลูกช่าง
เอาเลย
เอ้าไปทำไมแล้วลูกเดี๋ยวพี่มันล้ม
เอาไปเล่นสร้อยพี่ทำไมเล่าฮะ
นี่ไงพี่เขาเล่นเห็นไหมใส่ไปในช่องช่องเห็นไหม
พี่เอาใส่แล้วนะ อ่าใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
พี่ดูมือถือ
อืม
มากเลยค่ะ
เฮ้ยเอ้า เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เล่น
เอาไม่ปิดปากอะลูกฮะ ปิดไม่ทันเหรอลูกฮะ
พี่สาวใส่ตรงไหนพี่สาวใส่ตรงนี้
เอา
เอ้าอุ้ย
ปิดปากสิลูกปิดปากขอโทษครับก่อนขอโทษครับก่อนขอโทษครับกันเออ
ฉีกเลย เอาไม่ต้องลากออกมาลูก
ของใช้พี่เขาเช็ดเหรอลูก
เอาเอาเอา
พี่เขาเช็ดเหรอ
ไปล้วงเสื้อเขาไม่เอาลูก
เอ้ยไม่เอาลูกจะไปจาไปไม่ใช่แม่เหรอลูก
แรงเนี่ย
ฮะ
โรงเรียนเนี่ย
ขับรถแล้ว ขับรถแล้ว
อ่ะคุณจะถูกแล้วนะ
ชน ลาซีดาดาเลดาเล บอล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 
เคสยังไม่ตื่นค่ะ
ไม่ อยู่เลย
หืมโชว์ทุกอย่างหืม
โชว์ทุกอย่าง
อือหือจะโชว์โอ้โหจะเอาเอาบอลใส่ จักรแล้ นี
โอ้จริงเหรอคะ
่ โอ้โห อือหือ
มันใส่ไม่ได้ลูกบอลมันใหญ่ลูก
นู่น
รถมันเสีย
เอ้าโอ้โห show off ทุกอย่างใส่หมวกให้พี่เหรอ
ใช่ใส่ไม่ได้
หืม
พี่บอกไม่ใส่พี่บอกอยู่ข้างในบ้านไม่ใส่
หืมโอ้โห ปกติไม่ใส่ใช่ไหมน้องคุณไม่
อ้าว เป็นหมี
อืมพี่ก็ทำเป็นแหม
มีพี่ใส่รองเท้าเข้าไปด้วยใส่ได้ถูกไหม
ผิดแล้ว อ่ะ
อือหือ เอาฉีดน้ำพี่อีกแล้วฉีดน้ำเหรอ
พี่ก็ฉีดใส่เลย
นี่แน่พี่ก็สู้เลยฉีดสู้เลยนี่แน่นี่แน่ นี่แน่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาฉีดใส่ตัวเองเลยเอาฉีดใส่ตัวเองล้างหน้าโอ้โหล้างหน้าล้างหน้าล้างหน้า เอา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 